ปล่อยแถวระดมกวาดล้าง
ชลบุรีจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมตามยุทธการพิทักษ์ชล เย็นวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ลานสีฟ้าแหลมบาลีไฮพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยา และพลตำรวจตรีชมชวินปุรัตนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ส่วนที่กำลังตำรวจในสังกัดรวม ยี่สิบสาม สถานี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารและอาสาสมัครรวมกว่า สามร้อย นาย ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และนักท่องเที่ยวภายใต้ยุทธการพิทักษ์ชลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีชมชวินรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี กล่าวว่าตามที่ตำรวจภูธรภาคสองสั่งการให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และนักท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ทุกหน่วยดำเนินการตามมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมดูแลรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงกำหนดให้มีพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยบูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย โดยเน้นการระดมกวาดล้างตามเป้าหมายสำคัญ คือกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดทุกประเภท กลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท และกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิด และสิ่งเทียมอาวุธปืน ดอกไม้เพลิงการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินการตามแผนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความสงบในพื้นที่ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ นายธวัชชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าการระดมกำลังกวาดล้างในรอบนี้ ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ของจังหวัดชลบุรี จึงอยากฝากไปถึงผู้ประกอบการสถานบันเทิงเมืองพัทยา ให้ช่วยกันรักษากฎหมาย รวมถึงนักเที่ยวก็ขอให้ดื่มกินอย่างมีสติ เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดปัญหาทะเลาะวิวาท และการเกิดอุบัติเหตุ โดยสุดท้ายหากมีบุคคลใดเมาสุราแล้ว แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมนำอาวุธปืนขึ้นมายิง หรือโชว์เพื่อข่มขู่ ทางเจ้าพนักงานจะทำการเพิกถอนใบอนุญาตในทันทีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์